คนโคราชเรียกว่ากบยัดใส้ กบทรงเครื่อง มาเด้อพี่น้องนี่ กินกบยัดใส้กับยายมนนี่นะ ยายมนทำอย่างอร่อยเลยนี่นะ เออ โอ้ มาเด้อพี่น้อง มากินอาหารกับยายมนเด้อ แกบอก ไก่ใต้น้ำ อย่างอร่อยเลยแก อุตส่าห์ทำสุดฝีมือเลยดิ กบยัดใส้ กบยัดใส้ แกบอก นี่เด้อ เครื่องจุกๆ เครื่องจุกๆ สมุนไพรจุกๆ อร่อยจริงๆ เลยเนาะ อร่อยไหม พี่น้องมากินเด้อพี่น้อง นี่วันนี้มีอาหารดีๆ อย่างอร่อย อย่างอร่อยเลยแก เด้ เป็นคนโคราชเด้อ ยายมน ทำให้ลูกสาว ให้ลูกสาวกินอย่างอร่อย อันนี้ก็ไก่ใต้น้ำ น้องสาวทำให้กินนี่
ใต้น้ำหรือบนน้ำ
อย่างอร่อยด้วยเด้อแก เด้อ มากินด้วยกันพี่น้อง
หยิบกินบ่อยๆ นะ
ขาอุ้งมันอร่อยด้วยแก กินกิน ใส่มือก่อนเนี่ย ใส่มือก่อน กินแบบนี้ ใส่มือเนาะ ใส่แบบไหน ใส่มือ เอาตอนแบบนี้ก็ได้เด้อ กินแบบนี้ กินแบบธรรมชาติบ้านเรา วันนั้นกินแบบเก่าๆ สมัยก่อนบ้านเราแหละ อร่อยดิ น้ำมากินลูก สาว สาวชอบกินแบบนี้ ชอบกินแบบสมัยโบราณโบราณเรา
เบิดบันเลยหากล้วยแล้ว
เทเท อร่อยไหมนาง
มากบวกเลยนะ หวานมาก คูณด้วยนะ